อยากรู้ทำไม
ส่งยก ไปก่อน ไหน แกไปนะ
นั่นหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจครับ
อ่า ยังไงเนาะ
วันนี้ก็ระดับต่างกันประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ซึ่งก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ระหว่างนอกกับในนะครับ วันนี้ด้านผม แปดสิบเจ็ด ด้านท่านประมาณ สามสิบ กว่านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่าปริมาณน้ำที่ลงไปข้างล่างตอนนี้ก็คือไม่น่าเป็นห่วงนะครับอยู่ในเกณฑ์ ห้าสิบ คิวกทมด้วยนะครับ ว่าจะมีคลองสองสายใต้หรือจะเป็นคลองต่างๆครับวันนี้ผมได้ประสานแล้วระบายน้ำเข้าไปในเขตกรุงเทพมหานครประมาณสี่คิวครึ่ง สี่จุดห้า ต่อเมตรต่อนาทีนะครับ ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะฉะนั้นกทมก็คงจะมีเรื่องเดียวคือฝนไม่น่าเป็นห่วงนะครับครับส่วนของบางไทรวันนี้อยู่ในเกณฑ์ สองพันสามร้อย นะครับบางไทร สองพันสามร้อย ซึ่งของท่านในเกณฑ์คือ สองพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นยังมีสเปซนะครับ และถ้าช่วงนี้ไม่มีฝนเติมคิดว่าการระบายน้ำก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับเรามีแมคโครคอยช่วยระบายน้ำ
อย่างนี้หางานอย่างนี้ลำบากนะ งานดีจริงเหมือนประการป้อมประการเลย
หาหาหาลำบาก ปีปีห้าสิบเส้นนี้วิ่งได้ เส้นนี้ ยังไม่ถึงถนน
สองพันก็เจอหมดแล้วเนี่ย นี้สร้างพร้อมกับ
ที่ปล่อยมาจากเขื่อนป่าสักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งก็อยู่ใน ปริมาณที่สามารถรับได้ มาถึงจุดนี้ส่วนหนึ่ง ที่เป็นเขื่อนพระรามหกก็ระบายลงแม่น้ำเจ้าพระยา ประตูน้ำพระนารายณ์ก็ระบายลงคลองระพีระพีพัฒน์แล้วก็ไป จบที่คลองสิบแปดนะครับ ทั้งสอง ทั้งเขื่อนและประตูน้ำก็ ก็ก็ปล่อยน้ำในปริมาณที่กรุงเทพมหานครรับได้นะครับ ซึ่งซึ่ง หมายความว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วก็จากการที่มาได้มาดู ของจริงในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ยังสถานการณ์ยังห่างไป จากเมื่อปีห้าสี่
เนี่ยทางมันอาจจะยังไม่ยังไม่เสร็จคือจะเป็นหลุมมันมีตัวตัวซึ่งจะเปิดเต็มที่มันจะล้นออกข้างครับ
ระยะทางจากตรงนี้ไปหนองจอกเราเนี่ยกี่กิโล
ผมจำไม่ได้แต่ใช้เวลา
นะครับแล้วก็ไล่ลงไปที่ ของด่านของชลประทานพิจิตรที่ส่งออก นะครับ
ที่ว่ามีร้อยคิวต่อ
ร้อยคิวอยู่ด้วยครับ
ต่อตัวนี้
ใช่ครับใช่ ครับเกือบข้ามเกือบข้ามเนี่ย โอ้โหปิ่มขอบอะครับปิ่มขอบที่เราเห็นนะก็คือมากกว่านี้ประมาณเมตรกว่า เมื่อตอนปีห้าสิบ
ต้นใจเย็นต้น
จีท่านเลยนะ
เราถูกลอยติดตั้งที่เวลานะครับเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำในส่วนของ คลองโบวาสายล่างตรงนี้ก็จะช่วย
น้ำมันจะเปิดออกมา
จะส่งไปทางคลองสิบสอง